อิจฉาสะพานลอยประเทศลาวแม่นบ่ท่านผู้ชม คลิปนี้มีคำตอบ ไปเบิ่งไปชมคลิปนำบ่าวออมได้เลยครับ
สวัสดีครับพี่น้อง FC บอกพี่แหลง Channel แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อันนี้บอกพี่แหลงอยู่ที่นะครับ พี่น้องถนนสาทรแยกสาทรกับนาราธิวาสนะครับ บอกพี่แหลงสิมาอัปเดตความเจริญของเมืองไทยย่านนี้ให้พี่น้องได้รับชมนะครับ
สวยงามครับพี่น้อง
สำคัญนะครับบอกพี่แหลงก็อยากนำเสนอให้ คนทางบ้านบอกพี่แหลงได้เห็นนะครับ ความเจริญย่านนี้ว่าเจริญขนาดไหนนะครับ พี่น้อง บางคนบอกว่า
อันนี้จะเป็นช่วงเวลากลางคืนของเมืองไทยเนาะพี่น้อง
อยากเห็นสกายวอล์กหรือว่าสะพานลอยเมืองไทย สิหรูหราสวยงามส่ำใดเฮาไปเบิ่งนำกันนะครับ
เมืองไทย เป็นประเทศที่ร่ำรวยเด้อพี่น้อง
ขณะนี้นะครับเวลา 1 ทุ่มนะครับถนนเส้นนี้นะครับก็มีนะครับพี่น้อง
เบิ่งครับ กลางคืนมีแต่ตึกราบ้านช่อง
รถไฟฟ้า BTS
สุดยอดโอ้โหไฟแสงสีเสียง
วิ่งผ่านนะครับตรงนี้ก็มี ทางรถไฟสันเดนะครับรถไฟลอยฟ้าตรงสถานที่แห่งนี้นะครับ
สุดยอดสุดยอด
ตรงสกายวอล์กแห่งนี้นะครับ พี่น้อง
อลังการงานสร้างจริงๆครับ
เปิดไฟยิบยับยิบยับหรูหราแบบล้ำสมัยมากๆครับเราก็แหล่งจะพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งข้างบนว่า มันมีงานหยังบ่นะครับ
อันนี้น่าจะเป็น
ทำไมจะไฟสวยขนาดนี้
สถานีรถไฟฟ้าเนาะเชื่อมกับสกายวอล์กแต่ว่า
ตรงนี้นะครับพี่น้องถ้าเฮามามองทางนี้ก็จะเห็นรถวิ่งผ่าน
ช่วงเวลากลางคืนเพิ่นจะ เปิด
นั่นคือถนนนาราธิวาสนะครับ
ไฟ แสงสีเสียงเนาะประดับประดาด้วย
แต่ว่าตรงนี้ทางที่ว่า
ความสวยงาม
วิ่งตัดนี่คือนะครับถนนสาทรครับ
โอ้โหท่านผู้ชม นี่คือสกายวอล์กของเมืองไทยเด้
รถหลายนะครับพี่น้องยามค่ำคืนนะครับ
อครับ
แต่ว่าสกายวอล์กแห่งนี้ล้ำสมัยมากๆครับ
สวยจริงๆนะดูคนถ่ายรูปกันเต็มนะ
ว้าวคนมาเดินนั่งเล่นนะครับ เต็มสกายวอล์กครับพี่น้อง สุดอลังการนะครับ หลายคนมาถ่ายรูป มีงานยังบ่มื้อนี้คือเปิดไฟแสงสีสวยงามแท้ นี่คือนะครับ พี่น้องสกายวอล์กเมืองไทย สิ่งที่อยากนำเสนอให้คนทางบ้านได้เห็นนะครับ คือเจริญมากๆครับพี่น้องเบิ่งหรูหราล้ำสมัยจริงๆสกายวอล์กเพิ่นว้าว
ถ่ายรูปกันใหญ่เลยครับ สุดๆจริงๆนะท่านผู้ชม
เปลี่ยนสีได้ด้วย
โอ้โหดูนะดู
เล่นแสงโอ้โห
เขาเล่นแบบ
สุดยอดจริงๆครับพี่น้องแบบนี้นี่
ไฟแสงสีเสียงสวยจริงๆนะ
โอ้ ไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้ครับพี่น้องสกายวอล์กเมืองไทย ล้ำมากๆครับแบบนี้ โอ้หลอดไฟอยู่ไหนนะครับ พี่น้อง แต่ว่าผมมีงานครับพี่น้องแต่ว่า
คนมาถ่ายรูปเยอะมาก
น่าจะเป็นที่ เพิ่นมาทำคอนเทนต์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นนะครับ ทางไป BTS ช่องนนทรีนะครับ พี่น้อง นี่คือทางไป BTS ช่องนนทรีครับ เฮาก็สิเห็นนะครับ พี่น้องตรงนี้ทางไป BTS ช่องนนทรีนะครับยาวครับ แต่ว่าตรงนี้นะครับ หรูหราล้ำสมัยมากๆโอ้เห็นครั้งแรกตกตะลึงครับพี่น้อง
โอ้โหดู ความเจริญของเมืองไทยเนาะ ช่วงเวลากลางคืนชื่อว่า
ไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครเหมือนนะครับ แบบนี้โอ
สวยงามครับท่านผู้ชม
้
น่าไปน่าไปเนาะ
ไฟแสงสี
แต่ว่าบ่อ้อมอากาจจะไปบ่ทันเนาะแต่ว่า
ทางเดินสะอาดงามตาขึ้นมาแล้วเหมาะมากๆสำหรับ หลายคนจนต้องมาถ่ายรูปเบิ่งครับทางนั้นยืนอยู่
นี่ก็ได้คลิปดีๆจากช่องบ่าวกิแหล่ง Channel เนาะก็เป็นหมู่บ่อ้อมเองนี่แหละ
ใครเดินผ่านตกตะลึงเลยแบบนี้ป๊า
อ้อมได้ขออนุญาตเพิ่นมา reaction แล้วครับ
ดเด้อ อยากให้พี่น้องได้มาสัมผัสด้วยตนเองแบบนี้
โอ้โห
ยืนงงในดงมันสะพานเหรอครับพี่น้องบาทนี้
เมืองไทยนะเมืองที่แบบ
สกายวอล์กทรงนนทรี
ร่ำรวยจริงๆนะ
ไฟแสงสีแบบอลังการมากๆเพราะแรงสีไปยืนอีกฝั่งนะครับเพื่อที่จะ
พัฒนาแล้วก็สร้างไปด้วยนะ พัฒนาแบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยตรงนี้
เห็นมุมสกายวอล์กแบบสวยๆนะครับสกายวอล์กเพิ่นนี่สะอาดนะครับพี่น้องตรงนี้มีรถ BRT ด้วยนะครับ เหลื่อมเมียบๆนะครับพี่น้อง บ่มีการขายของบ่มีการขายสินค้านะครับตรงนี้ ถือว่ากทมทำงานได้ดีนะครับพี่น้อง
นี่ ออกมามุมนี้ยิ่งสวยนะ
ถือว่านะครับพี่น้องเบิ่งเพิ่นไล่แสงเลย
สวยจริงๆท่านผู้ชม
โอ้หามายืนตรงนี้นะครับพี่น้องรับรอง
ว้าวข้างล่างก็มีรถวิ่งด้วยนะโอ้โห
เห็นภาพแบบสุดอลังการสกายวอล์กเมืองไทยหรูหรา
โอ้โหนี่ยิ่งสวยกันใหญ่เลยนะ
หรูหราแห้งครับว้าว AI มิติ
<laughs> เป็นสีแบบ เป็นสีรุ้งแบบนั้นเลยนะหลายสีนะสีเหลืองสีชมพูนะ
AI ล้ำสมัยมิติ AI ครับพี่น้อง
สีฟ้าน้ำเงินเขียว
สามารถ ผ่านสถานที่แห่งนี้
ว้าว แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาเปิดวันไหนนะก็อยากไปอยู่ท่านผู้ชม
ได้เห็นวิวสวยๆได้เห็นมุมสวยๆของ สกายวอล์กนะครับไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครเหมือน
อันนี้ก็ได้คลิปดีๆจากเพื่อนเนาะ
เบิ่งครับ
มา reaction ครับสวยจริงๆว้าว้ดู
โอ พี่น้องเอ้ย
จะเปิดไฟแบบ
แปลกหูแปลกตาเมืองไทยครับแบบนี้แหละครับ
สนั่นเลยนะ
ป๊าดล่ำเป็นล่ำครับพี่น้อง เปลี่ยนสีไปทุกสไตล์นะครับ ตามระบบโปรแกรมที่ตั้งไว้นะครับ เห็นบ่ครับพี่น้องเห็นบ่พี่น้องทางบ้านนะครับที่ว่าอยากเห็นสะพานลอยหรือว่าสกายวอล์กเมืองไทยนะครับ
แบบ โครงสร้างถือว่าสวยแบบอลังการงานสร้างมากนะ
ชนแดดชนฝนได้นะครับตรงนั้นนะครับ
โอ้
มีร่มนะครับ
เคยไปแต่ตอนกลางวันนะท่านผู้ชมแต่บอมจะไม่เคยไปตอนกลางคืนเนาะ
มุงหลังคาด้วย ข้ามถนนไม่ต้อง ข้ามข้างล่างนะครับ ข้างบนสกายวอล์กแบบสบายมากๆครับ
ไม่คิดว่าจะสวยขนาดนี้นะ
ว้าวมันน่าทึ่งมากครับพี่น้อง
มีรถไฟฟ้าวิ่งผ่านด้วยนะ
หลายคนนะครับเดินผ่านนะครับก็คือต้องได้ถ่ายรูปเลยครับ
ว้าว
เวลารถไฟวิ่งสวนมาแบบนี้ก็เห็นมุมแบบ
จะเป็นน่าจะเป็นแบบสถานที่แบบเดินเล่นด้วยเนาะ
งามๆเลยครับ
ก็อ้อมเคยไป
รถยนต์ก็วิ่งผ่านหลายๆนะครับ
ตอนกลางคืน แต่ก็มีเพื่อนถ่ายมาให้ชมตอนกลางคืนนี่แบบสวยมากๆครับ
บอกเลยนะครับ เห็นแค่รถวิ่งข้างล่างก็ตกตะลึงแล้วครับเมืองไทยนะครับ
อยากไปเจอแบบไปสักครั้งหนึ่ง
ถนนนี่ครับพี่น้อง8เลนนะครับข้างละ4เลนตรงนี้ครับถนนสาทรครับ
แบบไฟเปิดยิบบับยิบบับเลยนะ
นาราธิวาสก็สวยอีกนะครับถนนนาราธิวาสยิ่ง 8 เลนเหมือนกันนะครับนราธิวาส
น่ามาถ่ายรูปมากครับท่านผู้ชม
โอ้นะครับลงทุนมากๆนะครับพี่น้อง มาเปิดไฟแสงสีแบบนี้
ว้าวสวยสวยสวย
เบิ่ง
โอ้โห บางกีแหล่งเดินแบบ
ไม่มีเลยนะครับพี่น้องที่ว่าขายของขายสินค้าตรงนี้
เดินให้ดูทุกมุมทุกภาพเลยนะฝั่งนู้นแล้วก็ฝั่งนี้ สวยจริงๆ
โอเคอย่างมาเดือน2 เดือนที่แล้วนะครับก็สิเห็นนะครับ แต่ว่าคณะกทมเพิ่นจะทำ
เห็นแล้วตื่นตาตื่นใจจริงๆนะครับ ดูมุมนี้ยิ่งสวย
จัดระเบียบเรียบร้อยนะครับ บ่ให้มีการขายของแบบนี้ โอ้พื้นที่สะอาดงามตาจริงๆสม
หน้ามุมนี้
อลังการงานสร้าง ทำได้ไงครับพี่น้องแบบนี้
เมืองไทยขนาดนี้เลยนะกลางคืนนะครับ เวลากลางคืนแบบยิ่งสวยงามนะ สม
ถ้าเรามามองอีกข้างนะครับก็จะเห็นแบบนี้ครับพี่น้องนี่
นักท่องเที่ยวเนาะ มาเที่ยวเมืองไทยก็อยากแปลกหูแปลกตานะ เมืองไทยไม่เคยหลับไหลนะจริงๆนะครับท่านผู้ชม ไม่เคยหลับไหลจริงๆนะดู
อลังการจริงๆครับว้าวสกายวอล์กเมืองไทย
กลางคืนก็เปิดไฟแสงสว่างรถวิ่งทั้งคืน
นี่คือเบาขี้แรงอยู่อีกฝั่งนนราธิวาส
สวยมากๆครับ ถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวจะแวะไปถ่าย
มองไปทางนั้นก็จะเห็นตัวเมืองสวยๆยามค่ำคืน
ให้ท่านผู้ชมได้ดูเนาะเดี๋ยวจะไปกับปากีแหลงนี่แหละแต่ว่ามอมก็ไม่รู้ว่าเขาเปิดวันไหนนะ
รถกระหลายนะครับพี่น้องนี่คือถนนสาทร
โอ้โห สวยจริงๆนะ
ตรงไปทางนั้นก็จะเป็นนะครับถนน
ว้าว
พระราม 4นะครับ ตรงลงไปอีกก็น่าจะเป็นสวนลุมพินีนะครับไปสวนลุมพินีได้
มีแบบ ไม่รู้ว่ากี่สีนะมอมไม่ได้นับเลย
ถนนเส้นนี้ครับ ว้าวสกายวอล์กในลำมากๆครับ น่าทึ่งนะครับบอกแหล่งสิภาพพี่น้องเดินไปทางนะครับ BTS ช่องนนทรีว่า จะสวยงามขนาดไหนนะครับ
กีแหลงก็เดิน
โอ้โห
ไปมุมโน้นเดินไปมุมนี้เนาะ
ผมนี่ติดใจเลยครับพี่น้องแบบนี้
คนก็มาเดินแบบเดินชิลๆนะ
ไม่คิดว่าจะทำได้ขนาดนี้ครับ
เดินเล่นออกกำลังกายบ้าง
แค่ประกอบไฟแสงสีใส่ก็
สวยจริงๆครับว้าวว้าว
สวยล้ำมากๆหลายคนเมืองครับพี่น้องเสงอคอมอง
ตรงนี้เหมือน กระดูกช้างเลยเนาะ
แทบไม่เดินไปไหนเลยนะครับ
<laughs> ดู ไฟทั้งคืนแต่ว่าไม่รู้ว่าเปิดนานเท่าไหร่นะท่านผู้ชม
มาตรงนี้ต้องหยุดเดิน ตรงนี้นะครับพี่น้องก็เป็นจุดไฮไลท์หรือว่าจุด กลางเมืองนะครับที่ว่ามีตึก King Power มหานครใกล้ๆนะครับ
สุดยอดสุดยอด
ยิบยับยิบยับนะครับตรงนี้ทางเดิน
ความคิดคนไทยไม่ธรรมดานะ
ว้าว มันสวยมากๆครับ
ดูครับ แบบสร้างสรรค์จริงๆนะครับ
หรูหราน่าทึ่งจริงๆ
แม้แต่ต่างชาติก็ยังเดินมานะครับท่านผู้ชมดูมาเป็นคู่นะดู ว้าว
ตรงนี้ออกแบบมาไม่เหมือนใครนะครับแล้วก็ไม่มีใครเหมือนครับ
ถือว่าสุดยอดจริงๆ
เพราะว่าเป็น คล้ายๆงวงช้างนะครับ
นี่ก็ได้คลิปดีๆจากช่องบอกกี่แหล่งเนาะ
งวงช้างน้อยครับ
ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะช่องบอกกี่แหล่งคลิปดีๆจากช่องบอกกี่แหล่งนะครับ
หรูหราแห้งนะครับห้องไปข้างบนก็ประกอบด้วยตึกด้วยห้าง
มุมนี้ก็สวยโอ้โหเป็นสกายวอล์กยาวไปนู่นเลยนะท่านผู้ชม ว้าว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 
สุดยอดจริงๆครับ
บ่าวกิแหลงจะพาไปไหนเนี่ย
มาทางนี้ก็จะเป็น นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเดินผ่านก็จะเห็นสิ่งสวยๆงามๆ
ดู ความสะอาดสะอ้างนะ
ตรงไปทางหน้าก็จะเป็นนะครับ
สะอาดเนาะ บอกเลยว่าสะอาดจริงๆ ถังขยะ
BTS ช่องนนทรี
ไม่เห็นนะ ไม่เห็นวางเกะกะหรือว่าไม่ทิ้งขยะชะทรายเนาะ นี่แหละกฎระเบียบของเมืองไทยนะท่านผู้ชม เป็นเมืองที่น่าอยู่และน่าท่องเที่ยว ว้า
ดูโล่งๆนะครับพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ทุ่มกว่าๆแล้วครับ
ว สุดจริงๆ
สิเข้า2 ทุ่มแล้วนะครับ
โอเคครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้ก็
ตรงนี้บ่มีขายของ
จบโอเคครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะออมก็ได้ขออนุญาตเจ้าของคลิปแล้วเด้อครับ ก็คือ ช่องบ่าวกีแหล่ง Channel นะครับก็เลยอย่าลืม ไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะช่อง YouTube บ่าวกีแหล่งเด้อครับก็เป็นหมู่ของหมอออมเองเนี่ยแหละครับ <laughs> รู้จักกันเบิด ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube บ่าวออมซิโนและ